สวัสดีครับหมอทีมนะครับนายแพทย์สฤษดิ์ ถอนสุวรรณจากเพจนั่งเฉยๆก็ผอมได้วันนี้เราจะมาคุยกันสองเรื่องนะครับเรื่องแรกคือหนึ่งคำถามที่ช่วยให้คุณหุ่นดีตลอดชีวิตพี่บอยวิสูตรนะครับและอาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสีเคยบอกว่าจริงๆแล้วถ้าเราตั้งคำถามที่ถูกต้องหรือตั้งคำถามที่มีคุณภาพเราก็จะได้รับคำตอบที่มีคุณภาพนะครับอย่างเช่นคำตอบห่วยๆเป็นไงครับก็เกิดจากคำถามห่วยๆอย่างเช่นนะครับมีคนถามว่าเฮ้ยทำไมกูอ้วนง่ายอย่างนี้วะคำตอบก็คือการบ่นนั่นเองหรือว่าบางทีเราถามตัวเองว่าเฮ้ยทำไมคนอื่นเขาผอมง่ายวะทำไมตูกินนิดเดียวก็อ้วนแล้วเนี่ยถ้าแบบนี้มันจะออกแนวเป็นคำถามที่ออกแนวการบ่นซึ่งมันจะไม่มีประโยชน์อะไรนะครับคำถามนะครับที่เปลี่ยนแปลงชีวิตผมเลยนะครับเป็นคำถามเดียวที่ใช้มาตลอดเจ็ดปีที่ผ่านมาคำถามนั้นนะช่วยให้ผมนะครับได้รับคำตอบที่มีคุณภาพมากขึ้นและง่ายต่อการตัดสินใจไม่เอาอารมณ์มาเกี่ยวข้องมากคำถามนั้นคือสิ่งนี้ช่วยให้ฉันหุ่นดีขึ้นหรือเปล่าสิ่งนี้ช่วยให้ฉันหุ่นดีขึ้นหรือเปล่าถ้าช่วยเอาถ้าช่วยทำถ้าช่วยจะกินแต่ถ้าไม่ช่วยตัดออกไปเลยครับแล้วก็ไม่ได้สนใจอะไรผมยกตัวอย่างง่ายๆถ้าเราบอกว่าวิ่งห้านาทีตอนเช้าหรือห้านาทีตอนเย็นก็ตามมันช่วยให้ฉันหุ่นดีขึ้นหรือเปล่าตอนแรกผมก็ไม่แน่ใจคำตอบในหัวผมก็คือเฮ้ยถ้าวิ่งแค่ห้านาทีต่อต่อวันมันจะมีประโยชน์เหรอมันน้อยมากเลยนะไปหาข้อมูลมาสรุปแล้วมีงานวิจัยบอกว่าแค่ออกกำลังกายทุกวันวันละห้านาทีก็สามารถกระตุ้นการเผาผลาญพลังงานได้แล้วครับผมก็เลยตอบตัวเองว่าอ่ะใช่งั้นโอเคฉันวิ่งวันละห้านาทีก็พอเขาเขาเรียกว่าขี้เกียจก็ผอมได้สไตล์ผมนะขี้เกียจก็ผอมได้งั้นโอเคห้า ห้านาทีนะผมมาดูต่อว่าเอ๊ะแล้วไอ้ขนมตอนเช้าเนี่ยกินแล้วมันทำให้ฉันหุ่นดีขึ้นหรือเปล่าปรากฏว่าการกินขนมตอนเช้านะถ้าเราไม่ได้กินเป็นอย่างแรกแต่กินหลังจากที่กินอาหารมื้อหลักแล้วมันก็ยังช่วยให้เราผอมลงได้ครับเพราะว่ามันได้เลยครับมันได้ความสุขมันได้ความสุขดังนั้นเรากินให้พอหายอยากครับให้พอหายอยากเราก็กินไปนะครับขนมตอนเย็นช่วยทำให้ฉัน หุ่นดีไหมคำตอบคือ ไม่ ไม่ก็ไม่สนใจมันครับเราก็ไปหาต่อว่าเอ๊ะแล้วถ้าตอนเย็นจะกินกินอะไรดีธัญพืชกินตอนเย็นทำให้ฉันฉันหุ่นดีไหมอ่ะ ไปอ่านมาแล้วธัญพืชเนี่ยถ้าเราไม่ได้กินตอนเย็นพร้อมกับข้าวแป้งน้ำตาล ร่างกายจะไม่นำมันไปเป็นพลังงานมากจนเกินไป ดูดซึมน้อยอันนี้หุ่นดีครับ เราไปดูเอ๊ะไข่สองฟองไข่สองฟองเนี่ยมันจะทำให้ฉันหุ่นดีได้ไหมมีคนเคยบอกว่ากินไข่แล้วคอเลสเตอรอลจะสูงผมก็ไปหาข้อมูลใหญ่เลยไปหาข้อมูลแล้วปรากฏว่าไอ้ไข่สองฟองเนี่ย ถ้ากิน ตอนเช้าไม่ทำให้อ้วนโอเคโอเคดูน่าสนใจแล้วถ้ากินตอนเย็นนะอ้วนไหม มันอ้วนถ้าเกิดว่าเรากินกับข้าวแป้งน้ำตาลดังนั้นแสดงว่าไข่สองฟองเนี่ยกินเช้าโอเคกินเช้าส่วนเย็นก็ตัดข้าวแป้งน้ำตาลออกแล้วก็กินไข่สองฟองได้ก็ผอมลงได้ครับข้าวกล้องเนี่ย ถ้ากิน แล้วมันทำให้ผอมลงได้ไหม ผมก็คิดว่าเอ๊ะข้าวมันก็เป็นแป้งเนาะมันจะทำให้ผอมลงได้ไหมไปหาข้อมูลก่อนไปหาข้อมูลเสร็จปุ๊บเขาบอกว่าถ้าเรารับประทานข้าวมื้อเช้ามักจะเปลี่ยนเป็นพลังงานทั้งหมดแต่ถ้าเรารับประทานข้าวมื้อเย็นเยอะๆมันจะเปลี่ยนเป็นไขมันทั้งคอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์ดังนั้นข้าวกล้อง ผมโอเค เฉพาะเช้าอ่ะเช้าโอเค นะครับข้าวไรซ์เบอร์รี่คล้ายๆข้าวกล้องไหมอ่ะไปเปิดมาดูแล้วคล้ายๆกันเช้าโอเคแต่เย็นไม่ไม่ไม่โอเคเย็นตัดเช้ากินนะครับ โปรตีนกับผัก ไปดูที่ว่าเอ๊ะมีคนเคยบอกว่าเวลากินเนื้อสัตว์เยอะๆหรือกินปลากินพวกนี้เยอะกินโปรตีนมันจะกลายไปเป็นไขมันจริงไหมเราเราไปเปิดหาดูก่อนอ้าวปรากฏว่ามันไม่จริงกินโปรตีนก็คือได้กรดอะมิโนก็คือเป็นโปรตีนกินโปรตีนจะเปลี่ยนเป็นไขมันไม่ได้งั้นโปรตีนใช้ได้ครับกินมื้อไหนก็ได้ครับเช้ากลางวันเย็น เสร็จปุ๊บเราก็มาดูต่อว่าผักนี้กินได้ไหมผักกินได้ถ้ามันไม่มีข้าวแป้งน้ำตาลเยอะๆดังนั้นจริงๆแล้วเนี่ย เราก็เห็นว่าเออโปรตีนกับผักมันกินได้แล้วไปหาต่อว่าเอ๊ะถ้ามันทำให้มันผอมทำทำให้เราผอมได้ แล้วเราเนี่ยจะกินมันได้บ่อยขนาดไหนปรากฏว่าโปรตีนกับผักเนี่ยกินได้ทั้งมื้อเช้ามื้อกลางวันหรือมื้อเย็นนะครับกินได้นะครับดังนั้นถ้าใครอยากเห็นคนที่ลีนไขมันเยอะๆไปดูคนที่ แข่งกีฬาเพาะกายครับพอใกล้ๆแข่งปุ๊บเขาจะลีนเอาคาร์โบไฮเดรตออกครับแทบจะไม่กินเลยแล้วกินเฉพาะโปรตีนกับผักเพื่อลีนไขมันออกเราก็เลียนแบบเขาครับแต่เราไม่ได้ทำแบบเขาทั้งหมดมื้อเช้าเรายังกินข้าวกล้องกับข้าวไรซ์เบอร์รี่แต่มื้อ เย็นเราไม่กินครับเรากินเฉพาะโปรตีนกับผักเราก็ไปเลียนแบบเขาแค่ครึ่งเดียวครับไม่ได้เลียนแบบเขาทั้งหมดนะครับเพราะว่าการที่เราไม่กินข้าวแป้งน้ำตาลเลยตลอดชีวิตสำหรับคนที่จำเป็นต้องใช้สมองต้องใช้แรงงานในการทำงานอาจจะคิดไม่ออกเหนื่อยแล้วก็ทำงานแล้วรู้สึกว่ามีวูบวูบมึนๆอ่านะครับสรุปคือโปรตีนกับผักเนี่ยกินได้กินแล้วไม่อ้วนนะครับไปดูกาแฟ กาแฟเนี่ยด้วยตัวมันเนี่ยกระตุ้นการเผาผลาญพลังงานดังนั้นกาแฟช่วยฉันหุ่นดีขึ้นไหมกาแฟช่วยฉันหุ่นดีขึ้นแต่ประเด็นอยู่ที่ว่าคนไทยส่วนใหญ่มักกินกาแฟกับ Coffee Mate แล้วก็กินกาแฟกับนมหวานหรือบางทีกินกาแฟกับน้ำตาลดังนั้นเราก็ต้องเน้นว่ากาแฟที่กินได้คือ no sugar จริงๆกิน ตอนไหนได้บ้างกินได้ทั้งเช้าครับกลางวันหรือเย็นก็ได้กาแฟถ้ามันไม่มีน้ำตาลไม่มี Coffee Mate มันกินเช้ากลางวันหรือเย็นก็ได้แต่ประเด็นที่น่าสนใจคือเฮ้ยแล้วถ้ามันกินตอนเย็นแล้วฉันนอนไม่หลับเนี่ยมันช่วยให้ฉันหุ่นดีขึ้นไหมสรุปการกินกาแฟกินแค่เช้า กับเที่ยงก็พอครับ เพราะว่าถ้ากินตอนเย็นเดี๋ยวนอนไม่หลับนะครับชาเขียวคล้ายๆกาแฟครับมีคาเฟอีนเหมือนกันมี อี จี ซี จี กระตุ้นการเผาผลาญไขมันเหมือนกันเหมือนที่ผมเขียนไว้ในหนังสือนั่งเฉยๆหน้าเด็กซะงั้นผมพูดถึงชาเขียวครับมันช่วยกระตุ้นการเผาผลาญเช่นกันครับแต่มันต้อง no sugar เช่นกันนะครับอ่าสรุปแล้วนะครับหนึ่งคำถามที่จะช่วยให้คุณหุ่นดีตลอดชีวิตคือให้คุณถามตัวเองเวลาคุณจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งว่ามันช่วยให้คุณหุ่นดีไหมอย่างเช่นการนอนดึก มันช่วยให้คุณหุ่นดีไหม ถ้ามันไม่ได้ช่วยให้คุณหุ่นดีคุณก็อย่าไปนอนดึกครับแต่ถ้ามันช่วยให้คุณหุ่นดีคุณก็นอนดึกๆเลยแต่ปรากฏว่าผมก็ไปเปิดมาแล้วว่าการนอนดึกช่วงแรกๆทำให้ร่างกายใช้พลังงานเยอะก็จริงแต่พอเราปล่อยไปนานๆร่างกายจะเกิดความเครียดสะสมแล้วผลสุดท้ายการนอนดึกบ่อยๆจะกระตุ้นให้ร่างกายเกิดสิ่งที่เขาเรียกว่า ความเสื่อมเรื้อรังจากการที่เราพักผ่อนน้อยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอไม่เพียงพอแล้วผลสุดท้ายร่างกายก็จะเอาไขมันไปเก็บไว้ที่พุงและส่วนต่างๆของร่างกายมากขึ้นดังนั้นการนอนวันละแปดชั่วโมงช่วยให้หน้าเด็กพร้อมกับผิวดีพร้อมกับลดความอ้วนได้ง่ายกว่าครับ สรุปแล้วนะครับคำถามจำไว้คำถามเดียวครับผมใช้มาเจ็ดปีคำถามนี้เด็ดที่สุดคือมันช่วยให้ฉัน หุ่นดีขึ้นไหมถ้าช่วยคุณก็ทำถ้าไม่ช่วยคุณก็อย่าไปสนใจมันครับ งานที่หนึ่งเราผ่านไปนะครับคือการแบ่งปันนะครับคลิปนี้สามารถแบ่งปันให้กับเพื่อนๆคนไทยได้ครับเคล็ดลับของผมไม่ใช่เคล็ดลับที่ผมคิดขึ้นเองเคล็ดลับของผมเป็นการเอาหนังสือของคนอื่นที่ประสบความสำเร็จในการลดความอ้วนแล้วมาเล่าให้เพื่อนๆฟังดังนั้นเพื่อนๆสามารถเอาไปได้เลยครับไม่ต้องมีเครดิตผมก็ได้เพราะผมก็เอาของคนอื่นมาอีกทีนึงเอามาจากกูรูเทรนเนอร์ทั่วโลกที่เขาประสบความสำเร็จแล้วเขาก็ถามคำถามเนี่ยครับถามคำถามว่าสิ่งนี้ทำให้ฉัน หุ่นดีขึ้นหรือเปล่า ก่อนจะไปตอบคำถามผมขออีเวนท์ที่สองนะครับมีเพื่อนๆเรียกร้องกันมาเยอะมากเลยผมก็เลยไปคุยกับทีมงานว่าเอาวันไหนดี Meeting in Bangkok นะครับ Meeting in Bangkok คือเราจะไปนั่งกินข้าวกันผมจะไปเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเทคนิคการลดความอ้วนผมจะไปเล่าเนื้อหาบางอย่างที่ไม่สามารถถ่ายทอดสดแบบนี้ได้เพราะว่ามันเป็นความรู้ในกลุ่มเล็กๆที่ถ้าถ่ายทอดสดออกแบบนี้อาจจะมีคนที่ไม่เห็นด้วยกับผมอย่างรุนแรงได้ดังนั้นเราจะคุยกันเฉพาะใน meeting เพราะว่าใน meeting เนี่ยเป็นกลุ่มเล็กๆอ่า meeting เนี่ยปกติวันอาทิตย์นี้นะครับ ผมไปที่ The Goodwill Village Meeting ที่จังหวัดเชียงใหม่ The Goodwill Village เป็นร้านอาหารนะครับ ดูแล้วบรรยากาศดีๆ มีแฟนคลับท่านหนึ่งแนะนำมาแล้วผมไปดูรีวิวแล้วโอเค บรรยากาศดีถ่ายรูปสวย ห้องเป็น private นะครับ ดังนั้นเพื่อนๆที่จองเข้าเข้ามากันแล้วนะครับ ก็เชียงใหม่นะครับ วันอาทิตย์นี้นะครับ วันอาทิตย์ที่ สิบ มีนาคมนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันนะครับที่ The Goodwill Village ตอน สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ ถึง สิบเก้าจุดสามศูนย์ น นะครับ ไปกินข้าวด้วยกัน ไปคุยกันนะครับ ไปแบ่งปันประสบการณ์กัน แล้วเดี๋ยวผมจะมีทริคประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง เล่าให้ฟังนะครับ เดี๋ยวหอบโน้ตบุ๊กไปที่เชียงใหม่ด้วยนะครับ แต่สำหรับเพื่อนๆที่รอคอยอยู่สำหรับกรุงเทพและปริมณฑล ผมเตรียมคุยกับทีมงานด้วยว่า Meeting in Bangkok นะครับ เราจะมีช้อยให้เลือก งานนี้ต้องโหวตนะครับ วี โอ ที อี นะครับ โหวต งานนี้ต้องโหวตนะครับ เพราะว่าไป สาม วันไม่ไหว ก็เลยดูแล้วว่ามีวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สิบสี่ เมษายนนะครับ ซึ่ง สิบสี่ เมษายนไปไปมาๆอันนี้สงสัยจะไม่ได้ตัดออกครับ เพราะว่าคุยกันแล้วน่าจะมีแต่คนกลับบ้านนะครับ งั้นเราเหลือแค่สองช้อยนะครับ สองช้อยเท่านั้น คือ สามสิบเอ็ด มีนาคมกับ ยี่สิบแปด เมษายน ผมให้เลือกแค่สองช้อยเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมไปแก้ใน ในลิงก์ข้างล่างนี้นะครับ สรุปแล้วรบกวนเพื่อนๆนะครับ ที่อยู่กรุงเทพและปริมณฑลที่สนใจจะ Meeting in Bangkok นะครับ สองถึงสาม ชั่วโมงไปกินข้าวด้วยกัน อาจจะเป็นข้าวเที่ยงหรือข้าวเย็น เดี๋ยวผมดูอีกทีนึง วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ถ้าผมจำไม่ผิดเป็นวันเสาร์ วันที่ ยี่สิบแปด เมษายนก็เป็นวันเสาร์ครับ เดี๋ยวเพื่อนๆค่อยโหวตนะครับ เดี๋ยวผมตอบคำถามก่อน มีคนถามว่า ถ้าชาเขียวใส่น้ำผึ้งอ้วนไหม มื้อเย็นไม่อ้วน มื้อเย็นอ้วนครับ มื้อเย็นอ้วน ทำไมมื้อเย็นถึงอ้วน ผมขอลบตรงนี้นะครับ ขอใช้พื้นที่เล็กน้อย มีเพื่อนถามว่า อันนี้เป็นสิ่งที่บางคนจะสงสัยแล้วก็เป็นคำถามที่เจอบ่อยมากเลยก็คือ แบบนี้นะครับ น้ำผึ้ง ก็คือน้ำตาล คำถามก็คือน้ำตาลกินแล้วอ้วนไหมครับ น้ำตาลกินแล้วอ้วนนะครับ ดังนั้นถ้าเรากินเยอะๆ น้ำ น้ำตาลอยู่ในน้ำผึ้งกินแล้วอ้วนเหมือนกันครับ กินน้อยที่สุดเท่าที่จำเป็น สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ขอโทษด้วยที่มาดึกนิดนึงนะครับ มี มีคุณหน่อยบอกว่ากินกาแฟร้อนวันละสองแก้วเช้ากับบ่ายได้ไหม ได้ค่ะ ถ้าเกิดไม่ใส่น้ำตาลนะ จัดเต็มเลยครับ เพราะ ทำไมผมถึงบอกว่ากาแฟกินเยอะได้ เพราะว่าจริงๆแล้วกาแฟดำเนี่ยมีงานวิจัยว่าลดโอกาสการเกิดมะเร็ง ลดอักเสบนะครับ ต่อต้านอนุมูลอิสระ แต่ น้ำตาลทำในสิ่งที่ตรงข้ามครับ น้ำตาลที่ใส่เข้าไปในกาแฟทำให้หน้าแก่เร็ว ทำให้อ้วนขึ้น ทำให้หน้าหมองคล้ำ ทำให้เป็นเบาหวานนะครับ และทำให้อ้วนนะครับ ดังนั้นถ้ากาแฟดำอย่างเดียว หรือชาเขียว ไม่ใส่น้ำตาลอย่างเดียวใช้ได้ครับ คุณพรสุขถามว่าชาเขียวกินตอนไหนดีคะ กินเช้าหรือเที่ยงก็ได้ค่ะ กินกาแฟใส่ครีมเทียมจากมะพร้าวได้ไหม อ่าผมยกตัวอย่างแบบนี้แล้วกันนะครับ จริงๆแล้วว่าครีมเทียมจากมะพร้าวก็คือน้ำมันชนิดหนึ่ง ถ้าเพื่อนๆกินแต่พอดีมันจะกระตุ้นการเผาผลาญพลังงาน แต่ถ้าเพื่อนๆกินน้ำมันมะพร้าวหรือครีมเทียมจากน้ำมันมะพร้าวมากเกินไป ก็กลายเป็นไขมันสะสมได้นะครับ ดังนั้นผมแนะนำให้กินเอาเอาแบบง่ายๆเลย วันละหนึ่งช้อนโต๊ะไม่เกินนี้นะครับ โดยประมาณนะครับ ประมาณ อ๋อ มีเพื่อนท่านหนึ่งนะครับ เขาถามคำถามเด็ดมากเลยนะครับ คุณจิราพักเขาถามว่า กินเกลือได้ไหม กินเกลือก็คือกินเค็มได้ไหม อ่า อันนี้ผมคุยแบบนี้ก่อนนะครับ เกลือไม่ทำให้อ้วนนะครับ เกลือถ้ากินน้ำน้อยจะบวมน้ำเท่านั้น แต่ไม่ทำให้อ้วน เกลือถูกขับออกด้วยน้ำ ดังนั้นก็หมายความว่ากินเกลือได้ครับ กินเกลือเยอะแล้วกลัวว่าจะทำให้บวม ให้ดื่มน้ำวันละ สองจุดห้า ลิตร ก็จะขับเกลือออกได้ครับ สรุปกินเกลือได้ครับ น้ำตาลเราไม่กินแต่เรากินเกลือครับ กินเกลือได้ครับ มีประโยชน์กับร่างกายนะครับ สรุปกินเกลือหรือกินเค็มได้นะครับ คุณเศษทรายนะครับ ถามว่า เวย์โปรตีนซื้อได้จากที่ไหน จริงๆแล้วลองไป search ดูก่อนครับ เวย์โปรตีนทุกชนิดถ้ามีน้ำตาลสามารถกินตอนเช้าได้ แต่ถ้าเวย์โปรตีนที่จะกินตอนเย็นแนะนำให้มีน้ำตาลน้อยๆ น้อยไม่เกิน สิบ กรัมครับ ต่อ ต่อตอนเย็นที่กินก็โอเคครับ ประมาณ สิบ กรัม จำตัวเลขถ้วนๆไว้ สิบ กรัมนะครับ ดังนั้นเวย์โปรตีนตอนเช้ามีน้ำตาลได้ครับ เวย์โปรตีนตอนเย็น ให้มีน้ำตาลให้น้อยที่สุดครับ ยี่ห้อไหนก็ได้ครับ ใน Lazada ก็มีขายครับ โอเค มีเพื่อนๆบอกว่าชอบคำนี้จังเลยนะ ขี้เกียจก็ก็ผอมได้ถูกต้องครับ เอ่อ บางคนบอกว่าเป็นหมอต้องขยันไม่ไม่ไม่นะครับ เอ่อ ผมเนี่ยเป็นหมออีกสายหนึ่ง เป็นหมอที่รู้สึกว่าเราไม่จำเป็นต้องทำอะไรเยอะๆ เพื่อให้ได้ผลน้อยก็ได้ ผมเป็นคนที่ติด สิ่งหนึ่งมาตั้งแต่เด็กๆเลย คือผมชอบทำน้อยๆ แต่ได้เยอะๆ เขาเรียกว่ามี leverage ก็คือมีคัน อ่า มีพลังทวี ถ้าเราทำน้อยแต่ได้เยอะ แสดงว่าเราใช้สมองเยอะ ใช้กำลังน้อย แต่ถ้าเราทำเยอะได้น้อย แสดงว่าเรามัวแต่ใช้กำลังแต่ไม่ใช้สมองครับ ในความคิดเห็นของผมนะ อาจจะผิดจะถูกในในสายตาพวกเราก็ได้นะครับ อย่างนั้นเราคอนเซปต์เราคือขี้เกียจก็ผอมได้ครับ มีเพื่อนท่านหนึ่งถามว่าชอบกินแซนด์วิชตอนเช้าได้ไหมได้ครับ ตอนเช้ากินได้เต็มที่นะครับ มื้อเช้าอย่างราชา มีคุณเมตตาบอกว่ากินไข่สองฟองตอนเช้าออกกำลังกายด้วยทียี่สิบห้าลดแป้ง แต่น้ำหนักไม่ลงสัดส่วนลงค่ะแบบนี้โอเคไหมโอเคนะครับ ผมเคยพูดคลิปคลิปหนึ่งไปเพื่อนๆลองไปดูนะครับผมพูดถึงความแตกต่างของการลดความอ้วนกับลดน้ำหนักดังนั้นถ้าพวกเราอยากลดน้ำหนักสิ่งที่หายไปคือน้ำไขมันหรือกล้ามเนื้อแต่ถ้าเพื่อนๆหรือพวกเรานะครับใช้วิธีการลดความอ้วนสิ่งที่หายไปคือไขมันนะครับถ้าสัดส่วนหายไปส่วนใหญ่จะเป็นไขมันมากกว่าอย่างอื่นนะครับดังนั้นแนะนำให้ลดความอ้วนแต่ไม่ลดน้ำหนัก คุณมนศิชาถามว่ากินน้ำเต้าหู้ไม่ใส่น้ำตาลทุกเช้าได้ไหมได้ครับเพราะว่าน้ำเต้าหู้ไม่ใส่น้ำตาลก็ไม่ทำให้อ้วนครับมีแต่โปรตีนไขมันน้อยมากครับ คุณมนทนาถามว่าถ้าตอนเช้าไม่มีเวลาชงเวย์โปรตีนได้ไหมได้เลย คุณสุรีรัตน์ นะครับคุณแพรถามว่าวิตามินซีชนิดเม็ดสามารถทำให้ผิวพรรณดีและชะลอวัยได้ไหมได้ครับ ได้ครับ แต่เนื่องจากวิตามินซีนะครับผมเขียนไว้ในหนังสือนั่งเฉยๆหน้าเด็กซะงั้นวิตามินซีจะดูดซึมได้จำกัดแค่มื้อหนึ่งประมาณสองร้อยห้าสิบมิลลิกรัมดังนั้นอาจจะต้องกินหลายๆมื้อถ้าอยากได้วันละห้าร้อยถึง หนึ่งพัน มิลลิกรัมอาจจะต้องกิน สองถึงสี่ มื้อต่อวันนะครับการกิน หนึ่งพัน มิลลิกรัมหนึ่งมื้ออาจจะดูดซึมได้แค่สองร้อยห้าสิบมิลลิกรัมนะครับ ชาเขียวนมสดน้ำผึ้งร้อนตอนเช้าได้ไหมได้ครับ ตอนเช้ากินได้ตอนตอนตอนเย็นอย่ากินนะครับกินตอนเช้า ชาเขียวแบบร้อนหรือแบบเย็นดีจริงๆแบบร้อนหรือแบบเย็นก็ได้นะครับสำหรับการลดความอ้วนไม่ ได้หมดนะครับ โอเค อ่า มีคำถามหนึ่งเขาบอกว่าไซรัปของเมเปิลกับน้ำผึ้งอันไหนอ้วนกว่ากัน อ่าผมผมแนะนำแบบนี้ครับ เพื่อนมีเพื่อนหลายคนชอบถามผมว่า ระหว่างกินข้าวกับขนมปังอันไหนอ้วนน้อยกว่ากันหรือระหว่างขนมปังกับ น้ำหวานหรือว่าระหว่างน้ำหวานกับน้ำผึ้งผมแนะนำแบบนี้ครับ จำคำถามผมได้ไหมครับหนึ่งคำถามที่ที่จะช่วยให้คุณหุ่นดีตลอดชีวิตคือ สิ่งนั้นกินแล้วมันทำให้อ้วนไหมอย่างเช่นน้ำตาลคุณรู้อยู่แล้วว่ากินแล้วมันอ้วนเยอะคุณอย่าคุณอย่าเอาน้ำตาลที่ทำให้อ้วนอยู่แล้วไปเปรียบเทียบกับน้ำตาลอีกชนิดหนึ่งเพราะว่าของที่ทำให้อ้วนกับของที่ทำให้อ้วนมันเปรียบเทียบกันไม่ได้นะครับผมไม่แนะนำให้เปรียบเทียบแบบนี้ให้คุณถามคำถามง่ายๆเลยว่าสิ่งนี้ที่ฉันกินเนี่ยมันทำให้ฉันอ้วนไหมถ้ามันทำให้ฉันอ้วนอย่ากินครับ แต่ถ้าอันไหนที่ทำให้ไม่อ้วนให้กินเยอะๆอย่างเช่นถั่วกินเยอะๆเนื้อสัตว์กินเยอะๆปลากินเยอะๆเวย์โปรตีนที่ไม่ใส่น้ำตาลกินเยอะๆน้ำกินเยอะๆผักกินเยอะๆอย่างเงี้ยครับประมาณนั้นนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับรบกวนนิดนึงตอบคำถามเสร็จแล้วอย่าลืมโหวตนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยู่กรุงเทพโหวตว่าจะจัด Meeting in Bangkok วันที่สามสิบมีนาคมหรือยี่สิบแปดเมษายนดีครับส่วนจำนวนและสถานที่เดี๋ยวผมค่อยดูอีกทีนึง เดี๋ยวเราจะถามเรื่องจำนวนกันอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนประกาศ โอเคนะครับสำหรับคำถามเพื่อนๆ เดี๋ยวเรา ตอบกันที่เหลือนะครับสำหรับคำถามอื่นนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ